การ manifest สิ่งที่เราต้องการที่อยู่ในฝันให้กลายเป็นความจริงในโลกสามมิติ เพียง สาม กรอบความคิดในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นตัวเครื่องตรวจสอบนะคะว่าเราทำครบถ้วนได้ทุกกรอบหรือยัง มาฟังกันค่ะ เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงได้อีก สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับคนที่ปฏิบัติมาแล้วบ้างนะคะ แต่ว่าโค้ชพี่น้อยจะพูดสำหรับมือใหม่คนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ให้เขาสามารถเข้าใจ สาม กรอบแนวคิดนี้ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำมาแล้วเราจะได้ตรวจสอบค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราทำครบถ้วนแล้วหรือยังทำให้มันดีขึ้นได้ยังไงได้อีกนะคะ มาดูค่ะกรอบความคิดแรกเลยค่ะ ข้อแรกเราต้องเข้าใจนะคะว่าอะไรที่เป็นตัวสร้างความเป็นจริงของเราณขณะนี้ อะไรที่เป็นตัวสร้างความเป็นจริงของเราณขณะนี้ ความเป็นจริงของแต่ละคนณที่นี้นะคะ ก็คือเงินในบัญชีของเรา หน้าที่การงานธุรกิจของเราว่ามันอยู่ในสภาวะแบบไหน มันดีไม่ดีนะคะ เข้าของเครื่องใช้มันอยู่ในสภาวะที่เราชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ นั่นก็คือสภาวะแวดล้อม สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราได้อยู่ณปัจจุบันนี้เองนะคะ ว่าเรามองไปรอบๆตัวเราสภาวะแวดล้อมของเรา ณขณะนี้ มันสร้างอารมณ์ความสั่นสะเทือนแบบไหนให้ตัวเราเองอยู่นั่นเองนะคะ สิ่งที่มันแวดล้อมเราอยู่ เมื่อเราเห็นนะคะ ถ้าเราชอบใจความสั่นสะเทือนของเราจะเป็นแบบไหนคะ ถ้าเราไม่ชอบใจเห็นเงินในบัญชีหรือว่าเห็นบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วไปกังวลนะคะว่าค่าใช้จ่ายเงินในบัญชีเท่านี้ค่าใช้จ่ายแบบนี้ เราจะมีความรู้สึกแบบไหน เรามันจะเพียงพอหรือเปล่า มันเกิดความรู้สึก scarcity ความหวาดกลัวนะคะ ความขาดแคลน หรือมันทำให้เรามีความรู้สึกมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เออ ไม่เป็นไร เรามีเพียงพอ นี่แหละค่ะก็คือสภาวะแวดล้อมกำลังทำให้สภาวะอารมณ์ของคุณเป็นแบบไหนในแต่ละวันนะคะ นี่คือสิ่งที่สร้างความเป็นจริงของคุณค่ะนะคะ เราพักไว้ก่อนนะคะว่าสภาวะแวดล้อมที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้ มันคือความเป็นจริงที่เราเชื่อว่ามันเป็นจริงอยู่นะคะ ทีนี้มาในส่วนที่สภาวะแวดล้อมที่มันเกิดอารมณ์ขึ้นนะคะ อารมณ์ขาดแคลนนะคะ อารมณ์ที่มั่งคั่ง ถ้าใครเพียงพอแล้วมันไม่เป็นประเด็นนะคะ ในที่นี้เราจะพูดถึงที่มันเป็นประเด็นก็คืออารมณ์ที่มันขาดแคลน ตัวอารมณ์เนี่ยค่ะ เราต้องรู้จักนะคะว่าเราต้องจดจำมันให้ได้นะคะ ว่าตัวอารมณ์เนี่ยมันจดจำได้แต่จากสภาวะอดีตของเรา ไม่ใช่ตัวอนาคต ตัวอนาคตของเราเนี่ยนะคะ มันไม่มีส่วนใดๆเลยนะคะ ว่าเราจะเป็นเราจะมีอะไรจากอดีตมา มันไม่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกันเลย เว้นซะแต่ว่าในปัจจุบันขณะนาทีนี้เนี่ยนะคะ ที่เรามีสิทธิ์เลือกอะค่ะ ว่าเราจะเลือกสภาวะอารมณ์ ความคิดความรู้สึก หรือแรงสั่นสะเทือนนั่นเอง ในแบบเดิมหรือเปล่า หรือเราจะขยับนะคะ สภาวะความคิดความรู้สึกอารมณ์ หรือความสั่นสะเทือนของเราให้มันสูงขึ้นกว่าสภาวะแวดล้อมนะคะ สภาวะแวดล้อมที่เราคิดว่ามันเป็นจริงนั่นแหละนะคะ ว่าเราสามารถอยู่เหนือสภาวะแวดล้อมได้หรือเปล่า ที่ดร.โจ ดิสเพนซาบอกว่าเราจะต้องอยู่เหนือสภาวะแวดล้อมของเราที่มันเป็นความท้าทายให้ได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือสภาวะปัจจุบันของเราค่ะ จะเป็นจุดว่ามันจะเป็นจุดเชื่อมโยงให้อดีตต่อเนื่องไปอนาคต หรือมันจะเป็นจุดนะคะ เปลี่ยนแปลงอดีตนะคะ ไม่ให้มันเชื่อมโยงกับอนาคตของเราได้นะคะ ถ้าสิ่งไหนที่เรามีความรู้สึกดี เราสามารถให้มันเป็นตัวที่มันเติบโตต่อไปได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งไหนมันเป็นสภาวะจากอดีตที่มันเป็นความท้าทาย เราต้องสามารถที่จะขยับแรงสั่นสะเทือน ก็คือความรู้สึกของเรานั่นเองให้มันอยู่เหนือสภาวะแวดล้อมที่เราคิดว่ามันเป็นสภาวะความเป็นจริงในปัจจุบันของเราให้ได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเราต้องใช้สติค่ะ หยุดระบุตัวเองกับปัญหาค่ะนะคะ ค่าใช้จ่ายนี้เป็นของฉัน ทำไมสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฉันนะคะ ก็คือสภาวะที่ทำให้ตัวเองมีความสั่นสะเทือนต่ำนั่นเอง เราต้องหยุด เราต้องใช้สตินะคะ เราไม่ใช่ปัญหานั้น แต่ตัวเราเองเป็นคนที่รับผิดชอบปัญหานั้นนะคะ แยกปัญหาออกจากตัวเรา เพียงแค่นี้พอเราบอกว่าเราเป็นผู้รับผิดชอบความสั่นสะเทือนในกายของเราเนี่ย ขยับสูงขึ้นมาแล้วค่ะนะคะ ความสั่นสะเทือนของเราเมื่อมันสูงขึ้น ทุกๆอย่างรอบตัวเราก็จะมีความสั่นสะเทือนที่แตกต่างออกไปใช่ไหมคะ ที่เราแผ่ความรู้สึกความสั่นสะเทือนที่จะออกไปกระทบสภาวะแวดล้อมของเราในฐานะคนที่รับผิดชอบความท้าทายที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ตัวความรู้สึกยอมรับนั่นเองนะคะ มันสูงกว่าความรู้สึกโทษบ่นอ้าง เห็นชัดเจนหรือยังคะนะคะ อันนี้คือกรอบแรกค่ะ ดังนั้นเวลาเราตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้านะคะ ถึงแม้ว่าสภาวะแวดล้อมของเรายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกวิธีการตอบสนองต่อสภาวะอารมณ์ วิธีการสั่นสะเทือนต่อสภาวะแวดล้อมของเราที่ยังเป็นสภาวะแวดล้อมที่มันสั่นสะเทือนต่ำอยู่ได้ เพราะตัวเราตัดขาดจากปัญหานั้นค่ะ เราเลือกได้ว่าเราจะสั่นสะเทือนแบบไหน เราจะมีบุคลิกภาพแบบไหนนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ดร.โจ ดิสเพนซาตอกย้ำกับเรานะคะ ว่าเราตื่นขึ้นมา เราจะคิดแบบเดิม เราจะมีอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิม หรือเราจะเปลี่ยนบุคลิกภาพใหม่นะคะ เราจะทดลองไปหยิบแก้วกาแฟ กับมือด้านที่เราไม่ถนัดหรือเปล่านะคะ เลือกนิสัยใหม่ๆ ที่เป็นนิสัยที่จะทำให้แรงสั่นสะเทือนในชีวิตของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เช่นกิจกรรมอะไรที่ทำให้เรามีความรู้สึกรักเมตตานะคะมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีสันติสุขมากขึ้น นั่งสมาธิสม่ำเสมอแล้วหรือยัง สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้บุคลิกภาพของเราเปลี่ยนไป แรงสั่นสะเทือนในชีวิตของเราเปลี่ยนไปนั่นเอง เมื่อแรงสั่นสะเทือนของชีวิตของเราเปลี่ยนไป สภาวะแวดล้อมของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ความเป็นจริงของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มสามารถที่จะดึงดูดทรัพยากรดีๆที่อยู่ในระดับสูง ที่ แมทช์กับคลื่นความสั่นสะเทือนใหม่ในชีวิตของเราได้แล้วนั่นเอง สภาวะแวดล้อมมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปแบบนี้ค่ะ นี่แหละคือสิ่งที่กำหนดสภาวะความเป็นจริงของเรา นี่คือกรอบที่หนึ่งค่ะ กรอบที่สองนะคะ อะไรเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเรา กรอบที่สอง อะไรเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของเรานะคะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วกรอบแรก ว่าสภาวะแวดล้อมความเป็นจริงของเราเนี่ย มันยังอยู่ในสภาวะความท้าทายอยู่ แล้วเราจะเปลี่ยนจากความท้าทายนั้นให้เป็นความจริงใหม่ของเราตามแรงปรารถนาของเราว่าจะมีชีวิตที่มันเติบโตขึ้น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ กว่าเดิมได้อย่างไรนะคะ อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือ เอ่อเราต้องทำความเข้าใจค่ะว่าร่างกายของเราเนี่ยคือจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เราต้องสามารถที่จะสังเกตตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าเราจะกลับไปมีพฤติกรรมนิสัยอัตโนมัติของเราหรือติดอยู่ในโปรแกรมเก่าของเราอีกหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าถ้าเราเห็นเงินในบัญชีเรารู้สึกยังไง เมื่อเราจับ อารมณ์ของเราได้ว่าเรากำลังจะเครียด เรากำลังจะ หวาดกลัวนะคะ ว่าเราจะมีเงินไม่เพียงพอ ตรงนี้ค่ะ เราต้องจับตัวเองสังเกตตัวเองให้ทันนะคะ ว่าเราตอบสนองในความสั่นสะเทือนแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วเราต้องจดจำให้ได้นะคะ ว่าโปรแกรมเก่าเหล่านี้เนี่ยมันมาจากการที่เราซึมซับตั้งแต่อดีตตอนที่เราเด็กๆอยู่นะคะ ตอนที่จิตใต้สำนึกของเราเรียนรู้แบบฟองน้ำที่ดูดซับเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากสภาวะครอบครัวของเราที่ขาดแคลนนะคะ เสียงเรื่องราวสตอรี่จากคุณพ่อคุณแม่ที่พูดหรือแสดงให้เราเห็นว่าสภาวะครอบครัวของเราเนี่ยขาดแคลนนะคะ เราก็ได้สร้างโครงข่ายนะคะ ความขาดแคลนไว้ในนิวรอนนะคะ จดจำเป็นจิตใต้สำนึกเป็นโปรแกรมเก่าเป็นความเชื่อว่าโลกนี้ขาดแคลนนะคะ เราไม่สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยได้ นี่แหละค่ะ เราต้องจับโปรแกรมเก่าของตัวเราเองให้ทัน ไม่เช่นนั้นนะคะ ถ้าเรายังตอบสนองด้วยวิธีเดิมๆ ก็คือ อ่า ความกังวล ความกลัวนะคะ ว่าในอนาคตของเราจะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยฝังความเชื่อนั้นไปในระดับจิตใต้สำนึกของเราให้มันแข็งแรงให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยยึดติดกับสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะคะ ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยฝึกปลอดภัยกับพลังงานใหม่ๆนะคะ ฝึกรู้สึกปลอดภัยกับพลังงานใหม่ๆ ที่เราได้ฝึกนิสัยใหม่ๆเข้ามาในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ที่โค้ชพี่น้อยบอกไปในกรอบแรกนั่นแหละค่ะว่าเราจะฝึกไหมว่าเราจะไปจับแก้วกาแฟในมุมใหม่ เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนรูทีนในการนำนิสัยพฤติกรรมที่มันอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูงเนี่ยเข้ามาในชีวิตนะคะ เราต้องรู้สึกปลอดภัย เราต้องรู้สึกทำให้ตัวเองเนี่ย enjoy สนุกสนานกับกิจกรรมใหม่ๆ เราจะได้พลังงานคลื่นความสั่นสะเทือนในระดับสูงก็คือพลังงานใหม่ๆเนี่ยนะคะ ให้มันต่อเนื่องให้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้น แทนที่จะตอบสนองมีอารมณ์ความรู้สึกแบบเดิมๆนะคะ เราต้องขยายพื้นที่ปลอดภัยของเราในการที่จะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพใหม่ที่เป็นคนประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ให้มันได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ อย่าเผลอไปมีความรู้สึกเก่านะคะ ความสั่นสะเทือนแบบเก่าๆนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังงานคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนะคะ ถ้าเรามีอารมณ์ love joy peace นะคะ ก็คือความรักความเมตตานะคะ ความสุขสนุกสนานหรือ peace สันติสุขที่เราได้จากการทำสมาธิค่ะ ตรงนี้ต่างหากนะคะ ที่จะเป็นจุดที่ทำให้เรานะคะ เปลี่ยนความเป็นจริงของเราที่จากสภาวะความท้าทายในปัจจุบันให้เป็นความจริงใหม่ที่มีทรัพยากรดีๆนะคะ ที่มันแมทช์หรือมันตรงกับคลื่นใหม่ของเราเข้ามาในชีวิต นี่แหละค่ะจะเป็นจุดที่เราจะสามารถสร้างความเป็นจริงใหม่ของเราให้ได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าเรานั่งสมาธิในทุกๆวันที่ดร.โจ ดิสเพนซาบอกว่าหลังจาก ออกจากสมาธิมาแล้วอะค่ะ เราจะมีการจินตนาการใช่ไหมคะ ความปรารถนาของเราเพื่อให้มัน manifest ขึ้นในโลกสามมิติใช่ไหมคะ แล้วพอเราจินตนาการเรารู้สึกอิ่มเอม เรารู้สึกสมจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้วในห้วงจินตนาการของเรา สิ่งที่เราต้องทำต่อหลังจากออกจากจินตนาการก็คือเราต้องคงสภาวะบุคลิกภาพของเราแบบที่เราจินตนาการนั้นให้ได้ตลอดทั้งวัน อ่า ลืมหรือยังคะนะคะ ไม่ใช่ว่าพอจินตนาการเสร็จ เป็นคนที่สามารถขับรถดีๆได้แล้ว อยู่ในบ้านหลังใหญ่หรูขึ้นกว่าเดิมได้แล้ว แต่พอออกมาจากจินตนาการนะคะ มาเจอสภาวะแวดล้อมเก่าๆ ที่มันยังเป็นความท้าทายที่เรายังไม่ชอบใจอยู่ สภาวะอารมณ์ดิ่ง ตรงนี้ล่ะค่ะนะคะ มันจะทำให้เรากลับไปมีชีวิตแบบเดิมๆ เราก็ติดอยู่ในอดีตอีกนั่นเองนะคะ ตรงนี้กรอบที่สองสำคัญมากๆนะคะ ที่เราจะต้องฝ่าด่านตรงนี้ไปให้ได้ เพราะถ้าเราผ่านกรอบแรกไม่ได้ ผ่านกรอบสองไม่ได้เนี่ย กรอบที่สามเนี่ยเราจะไม่ไปถึงมันค่ะ กรอบที่สามสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือว่าเราจะ manifest ความปรารถนาของเราได้อย่างไรนะคะ จากความปรารถนาเราจะมาเปลี่ยนเป็นความเป็นจริงในสภาวะแวดล้อมในโลกสามมิติของเราได้อย่างไรนั่นเองนะคะ ทีนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าในโลกสามมิติเนี่ยมันคือมายา และมายาตัวนี้นะคะ มันสะท้อนจากโลกภายในของเรา สะท้อนจากแรงสั่นสะเทือนของเราที่เป็นมวลสะสมมาตลอดชีวิตนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้ามันเป็นความท้าทาย เราต้องรู้ความจริงข้อนี้นะคะ ก็คือเราต้องกลับไปสร้างในโลกภายในของเราให้มีความสั่นสะเทือนสูงนะคะ โลกภายในก็คือความคิด ความรู้สึก mindset นะคะ วิธีการมองโลกของเรา วิธีการมองสภาวะแวดล้อมของเรา วิธีการตอบสนองสภาวะแวดล้อมของเราที่มันเป็นอยู่นั่นเอง ว่าเราจะตอบสนองในสภาวะที่เป็นเหยื่อขาดแคลน หรือส่งความสั่นสะเทือนออกไปในระดับที่มันสูงกว่าเดิม หรือลอยอยู่เหนือสถานการณ์ได้นั่นเอง ถ้าเอาคำพูดของดร.โจ ดิสเพนซามานะคะ นี่แหละค่ะ บุคลิกภาพของเราใน ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เหลือนะคะ หนึ่งชั่วโมงนั้นก็คือชั่วโมงทำสมาธิจินตนาการนะคะ สิ่งที่เราปรารถนานะคะ รู้สึกอิ่มเอมอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนสูง พอออกมาแล้วเราคงสภาวะอารมณ์คลื่นความสั่นสะเทือนสูงนั้นไว้ในบุคลิกภาพของเราให้มันสอดคล้องกับความปรารถนาใน ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เหลือได้หรือเปล่า นี่เองนะคะ คือมันจะเป็นมวลพลังงานเป็นโมเมนตัมให้เราสามารถ manifest สิ่งนั้นในโลกสามมิติได้ เพราะว่าในห้ามิติก็คือในสมาธิของเราในจินตนาการของเรามันเกิดขึ้นแล้วนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากภายในในโลกภายใน มันจะสะท้อนออกมาในโลกภายนอก ก็ต่อเมื่อมวลโมเมนตัมของแรงสั่นสะเทือนสูงนั้นมันมีมากพอ มันมีเพียงพอแล้วนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้เองอะค่ะ จะเป็นตัวที่บ่งบอกนะคะว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของเราใน ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เหลือเนี่ย มันยังอยู่ในระดับสูงหรือเปล่านะคะ ทุกครั้งนะคะ วิธีการนะคะ โค้ชพี่น้อยให้กระบวนการเลย ทุกครั้งที่เราจับตัวเองได้ว่ามีพลังงานตกลงมานะคะ ถ้าเราใช้เวลาสั้นในการที่จะขยับความสั่นสะเทือนสูง หรือว่าคลื่นพลังงานอารมณ์ของเราขึ้นมาในระดับสูงได้เร็วมากเท่าไหร่นะคะ เราจะมีโอกาสสร้างความเป็นจริงในโลกความเป็นจริงใหม่ของเราได้เร็วเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าเรายังอยู่ในสภาวะอารมณ์โทษบ่นอ้างนะคะ สภาวะเหยื่อนานมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ นั่นก็เท่ากับว่าเรานะคะ เอาคะแนนความสั่นสะเทือนลบของเราเนี่ยไปลบออกจากคะแนนความสั่นสะเทือนของเราที่อยู่ในระดับสูง ตอนที่เราทำสมาธิตอนที่เราจินตนาการออกได้เลยอะค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าแกปมันนะคะ มันกว้างขึ้นในแต่ละวัน หรือมันยังคงอยู่ที่เดิมอยู่นะคะ ที่เดิมในที่นี้ก็คือตอนที่เราทำสมาธิกับตอนที่เราจินตนาการนั่นเอง เรามีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจินตนาการแล้วนะคะ แต่พอออกมาเราขับรถออกจากนอกบ้านไป เจอคนปาดหน้า เราแบบ เอ่อ อุทานออกมา ด่าเขาออกมานะคะ อารมณ์เสีย อยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนต่ำ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆต้องเอาอารมณ์ความสั่นสะเทือนต่ำเนี่ยไปลบออกนะคะ จากความสั่นสะเทือนสูงที่เรานั่งสมาธิเอาไว้ก็ดีนะคะ ที่เราจินตนาการเอาไว้ก็ดี เราจะเห็นแกปค่ะ หรือช่องว่างระหว่างความปรารถนาของเรากับสภาวะปัจจุบันของเราได้เลยค่ะนะคะ นั่นแสดงว่าถ้าวันไหนเพื่อนๆอยู่ในอารมณ์โทษบ่นอ้างนะคะ มากเท่าไหร่อยู่ในสภาวะเหยื่อมากเท่าไหร่ เพื่อนๆก็ต้องเอามาลบคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของตัวเองที่มีเอาไว้ที่ทำเอาไว้ในตอนทำสมาธิในตอนจินตนาการก็ดีมากเท่านั้นนะคะ นั่นคือช่องว่างทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันในตอนเย็นนะคะ มาดูคะแนนของตัวเองเลยค่ะนะคะ ว่ายังอยู่ใน vibrational ที่ match นะคะ กับความปรารถนาของตัวเองหรือเปล่า ก็คือคลื่นความสั่นสะเทือนสูงนั่นเอง เพราะว่าเราต้องการชีวิตที่ดีใช่ไหมคะ ชีวิตที่ดี ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย เราจะต้องอยู่ในสภาวะอารมณ์นั้นด้วย นะคะ แต่ถ้าใน ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เหลือนะคะ เราอยู่ในคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำ เราเผลอสตินะคะ เราตอบสนองเหตุการณ์ออกไปนะคะ หรือใช้คำว่าตอบโต้ดีกว่านะ ตอบโต้สภาวะ สภาวะแวดล้อมของเราออกไปในคลื่นความสั่นสะเทือนที่ลบ นั่นแหละค่ะ แกปหรือช่องว่างของเราในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบเราเองอยู่ทุกๆวันนั่นเองนะคะ ว่าสิ่งที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็น มันจะ manifest ได้ก็ต่อเมื่อเราคงสภาวะความสั่นสะเทือนสูงของเราให้ได้ในทุกๆวัน ให้แมทช์กับความปรารถนาของเราได้นั่นเอง แต่อย่ากดดันตัวเองนะคะ เพราะว่าเราฝึกฝนใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะไม่แมทช์แบบร้อยแมทช์ร้อยนะคะ เอา เอาง่ายๆแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ว่าเราวัดสภาวะคลื่นความสั่นสะเทือนของตัวเองอยู่วันนี้นะคะ ว่ามันอยู่ สองร้อยห้าสิบ กลางๆแล้วหรือยังนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ถ้ามันอยู่ครึ่งหนึ่ง เราตั้งเป้าแค่ว่าเราเลยครึ่งมาหน่อยในแต่ละวันก่อน ยังดีกว่านะคะ อย่ากดดันตัวเองว่า โอ้โห คือพอเราตั้งร้อยแล้ววันนั้นเรากลับอารมณ์ลงไปติดลบนะคะ อย่าต่อว่าตัวเองนะคะ ก็คือให้มันสูงกว่าระดับเดิมก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าอารมณ์เฉลี่ยความสะเทือนของเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วเราเนี่ยทำได้เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าสิบ หรือ ร้อย นะคะ อย่างโค้ชพี่น้อยนะคะ เคยทำคลิปแบ่งปันไว้นานมากแล้วเหมือนกันนะคะ บอกว่าถ้าเรารู้สึกผิดนะคะ ถ้าเรารู้สึกผิด หรือว่ารู้สึกอับอายนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสั่นสะเทือนที่ต่ำที่สุดอยู่ใน emotional chart นะคะ ถ้าเรารู้สึกผิดรู้สึกอับอาย อย่างน้อยให้เราโกรธตัวเองที่ผิดพลาดยังดีสักกว่า ความโกรธเนี่ยความสั่นสะเทือนมันสูงกว่าความรู้สึกผิดความรู้สึกอับอายนั่นเองนะคะ ขออนุญาตเอากระบวนการของอับราฮัม ฮิกส์มาผสมด้วยนิดหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ถ้าเราสามารถเพิ่มความสั่นสะเทือนของตัวเองได้ภายในแต่ละวัน เราก็ควรที่จะชื่นชมตัวเองได้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยับนะคะ ขึ้นมาเรื่อยๆ เพียงแค่ตั้งเป้าให้มันเกินมาตรฐานของตัวเองที่เฉลี่ยไว้เมื่อวานก็พอค่ะนะคะ เพื่อนๆ อาจจะไม่ถึง ห้าสิบ แต่ถ้าเมื่อวานเราอยู่ สามสิบ เราอยู่ สี่สิบ วันนี้เราได้ หกสิบ เจ็ดสิบ แบบนี้เราก็สามารถที่จะชื่นชมตัวเองได้แล้ว การชื่นชมตัวเอง การรู้สึกดีกับตัวเอง มันก็เป็นความสั่นสะเทือนสูงอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ มวลโมเมนตัมของพลังงานคลื่นความสั่นสะเทือนสูงของเราในแต่ละวันแต่ละวัน มันจะขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เลยระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานะคะ ขึ้นไประดับ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย ขึ้นไปแมทช์กับความปรารถนาของเรา เมื่อนั้นล่ะค่ะนะคะ ความสำเร็จหรือว่าโลกสภาวะแวดล้อมของเราเนี่ยมันจะสำเร็จมากขึ้นถี่ขึ้นนะคะ มันจะเกิดประจักษ์พยานหรือหลักฐานว่าเรา manifest ได้นะคะ ในสิ่งที่เราปรารถนามากขึ้น ถี่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าการตรวจสอบ สาม กรอบนี้นะคะ เราจะใช้ไปตรวจสอบการปฏิบัติของเรานะคะ ในการสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเราเองได้มากได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ว่าสิ่งไหนถ้าเราลืมไปเราตระหนักรู้ได้ก็นำกลับมาอยู่ในความตระหนักรู้ของเรา แล้วทำต่อให้ต่อเนื่องแบบไม่กดดันตัวเองนะคะ
Coaching ช่วงแรกๆค่ะ อย่างตอนแรกที่ที่บอกว่าให้เวลาเท่านี้ภายในราคาเท่านี้ แต่ว่าพี่เกินเกินเวลาทุกครั้งจริงๆแล้วมันแบบมันคือแคร์จริงๆอะว่าคนที่มาโค้ชจะได้รับการโค้ชจะได้สิ่งนี้ไหมอะเหมือนแบบพี่ให้โดยที่มันเกินมูลมูลค่าของเงินที่เราเสียเสียไป มันมีหัวใจเป็นเป็นผู้ให้จริงๆอะ รู้สึกตรงนั้นเราเราพี่แคร์จริงๆว่าเราจะได้ไหม ซึ่งเอ๋ต้องขอบคุณมากเลยนะคะพี่เราตอนแรกมันเหมือนมันฟุ้งอะค่ะพี่มันมันจะโฟกัสตรงจุดไหนมันจะดำเนิน step ยังไงแต่พอเหมือนกับมีคนที่แบบประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเขาเขามาโค้ชนะคะมันทำให้เราเห็นความเรียบง่ายว่าจริงๆแล้วในบรรดาไอ้ความรู้มากมายเนี่ยเราจับบางจุดเท่านั้นแล้วพอเราชัดเจนแล้วเราก็เดินไปตาม track ตรงเนี้ยคือยังไงถ้าทำตามเนี้ยประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วแบบจุดที่ สิ่งที่เอ๋ชอบมากคือที่พี่น้อยให้ทำ ritual ทุกเช้าอะค่ะคือการแบบยกระดับ การชาร์จแบตเตอรี่ที่เราต้องไปเติมเต็มไอ้โดปามีน pool ของเราอะ แต่พอพี่มาโค้ชบอกว่าจริงๆทุกวันอะเราเราต้องเติมบ่อของเราทุกวันจนมันแบบตกผลึกกลายเป็น step ง่ายๆในวันที่มันผ่านไปค่ะพี่บางทีมันมี epiphany เกิดขึ้นมันจะ landing มาหา
ถ้าใครต้องการพี่เลี้ยงนะคะ โดยที่อยากจะมาเรียนรู้กับพี่น้อยนะคะ ในการใช้สมาธิควอนตั้มสร้างชีวิต ก็สามารถสมัครทักมาได้นะคะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน สี่ ครั้งมากกว่า แปด ชั่วโมงเนี่ย การทำเวิร์กช็อปแบบจับมือทำนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน สี่ ครั้ง มากกว่า แปด ชั่วโมงอย่างที่บอก แล้วโค้ชพี่น้อยยังเป็นพี่เลี้ยงต่ออีก สามสิบ วันนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ค่ะหรือใครสนใจคอร์สออนไลน์แบบบันทึกวิดีโอจากการอบรมสดนะคะ ก็มีทางเลือกไว้ให้เหมือนกันค่ะ สำหรับใครนะคะ อยากเรียนรู้ในเวลาส่วนตัวที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงที่ตัวเองพร้อมที่ตัวเองว่าง ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะ เรียนรู้พัฒนายกระดับความสั่นสะเทือนสูงในชีวิตของตัวเองได้หรือถ้าใครนะคะ เรียนรู้หน้าช่องต่อไปเรื่อยๆ โค้ชพี่น้อยก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันนะคะว่าอย่าเรียนเพื่อมีความรู้ ขอให้เรียนเพื่อเป็นในความรู้นั้น ก็คือนำความรู้นั้นมาฝึกฝนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ใครมาพบกันใหม่นะคะ สามารถกด subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแบ่งปันของโค้ชพี่น้อยในครั้งต่อไป ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่เรียนรู้อยู่หลังบ้าน หน้าบ้าน ผู้ติดตามทุกคน ขอบคุณทุก Super Thanks อย่าลืมนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ